มันคนละไม้คนละมือจริงๆนะครับ เรื่องพวกนี้เนี่ยผมลืมไม่ได้ แล้วผมคิดว่าถ้า เราสามารถเกาะกันติดนะครับ เราสามารถทำเรื่องใหญ่ๆ แรกๆเราทำระดับโรงเรียนนะครับ step ต่อไปเราทำระดับเขต ต่อไปเราทำระดับจังหวัด ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถไปถึงจุดนั้นได้ เราทำระดับประเทศได้นะครับ ด้วย คำว่าศิษย์เก่าพาณิชยการพระนครครับ ขอบคุณครับ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอก
ใจ อยากเคยชิดนวลน้องนอนเคียงไกล พี่กลัวใคร คว้าไปแนบลอย ถ้าหัวใจเล่นน้ำกัน น้ำแดงลอยแข่งกันดวงตะวันน้องอันสดใส ถึงใจเจ้าส่องแสงงาม ถึงใจเจ้าส่องแสงงาม In that old God feel back home.
เราคือนาวาแห่งชีวิต เราคือลูกพาณิชยการพระนคร เติบโตในทะเลแห่งความหวัง ดินแดนแห่งมนต์ขลัง วังสนพระนคร พวกเราคือนาวาแห่งชีวิต เราคือลูกพาณิชยการพระนคร เติบโตในทะเลแห่งความหวัง ดินแดนแห่งมนต์ขลัง วังสนพระนคร